ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนฉากกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเบื่อฉากเดิมนะคะ แล้วก็เลย จัดการมา ถ่ายตรงฉากนี้ซะเลยนะคะ วันนี้ นะคะสำหรับวันนี้นินก็จะมารีวิวกระเป๋าใหม่ที่นินเพิ่งได้มาเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเพิ่งได้มาตอนอาทิตย์นี้เลย แต่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะมารีวิวหรือลองใช้ดูเลยนะคะ ก็ กระเป๋าที่นินสั่งมานะก็จะเป็นนี่เลย Anello นั่นเองนะคะ นินสั่ง Anello มา2ใบนะคะ ซึ่ง นินก็ตอนนินกลับไทยครั้งที่แล้วนะ จะบอกว่าเล็งไว้นะคะ ตอนที่เรากลับไปไทยล่าสุดเนี่ยเราเจอคนถือ Anello เยอะมาก ซึ่งส่วนมากเราเป็นรุ่นผ้าใบรุ่นอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนแรกเราเห็นเราก็รู้สึกเฉยๆค่ะ แต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะรู้สึกชอบรุ่นหนังมากกว่ารุ่นผ้าใบนะ เพราะว่า ดูเหมือนกับว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูสวยมากกว่าอะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับรุ่นผ้าใบมากมาย เราก็เลยคิดว่า เราอยากลองรุ่นหนัง เราก็เลยลองสั่งรุ่นหนังมานะคะ แล้วก็ สั่งใบนี้มาด้วยนะคะ มา ก็นินนะคะสั่งมาจากเว็บชื่อว่า Anello Direct ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นหนังสีชมพูนะคะ สีพิงค์ก็มาในถุงแบบนี้นะ เป็นถุงซิป สั่งมาเป็นไซส์ regular นะคะ อันนี้ราคาปกติอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ราคานะคะ 4,900 เยนเนาะ ไม่รู้ว่าตกเป็นไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ แต่นินซื้อใบนี้มาอยู่ที่ประมาณ 48 เหรียญนะคะ ซึ่งก็ตกเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,711 บาท ประมาณ 1,712 บาท ซึ่งถูกมาก อันนี้เป็น ราคา ของใบ regular นะคะ ก็ที่นี้ก็คือให้ดูไซส์เลยว่ามันเป็นไซส์ธรรมดาเนาะ นี่เป็นหน้าตาของกระเป๋านะจ๊ะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นินไม่เคยคิดว่ามันใหญ่ขนาดนี้ นะ แต่ก็ค่อนข้างโอเคค่ะสำหรับแบบเขาเรียกอะไรผู้หญิงบ้าของแบบเรานะคะ เราแบกทุกอย่าง เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา ดูข้างหน้าไปแล้วเดี๋ยวดูข้างหลังบ้างค่ะ ดูข้างหลังบ้างวันนี้เรารีวิวแบบว่าละเอียดละเอียดนิดนึง ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เป็นบุไว้แบบนี้ค่ะ ก็คือบุไว้เพื่อที่จะแบบไม่ให้ร้อนอะไรแบบนี้ แล้วก็มีซิปตรงนี้ ซึ่งก็จะเชื่อมกับข้างในเนาะ ปกติก็ เดี๋ยวเปิดดูเลยสาเหตุที่ชอบกระเป๋า Anello เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโครงแบบนี้เป็นโครงสี่เหลี่ยม ใส่แล้วมันจะเป็นรูปเป็นทรงดี นี่ข้างในสวยมากเลย เป็นแบบนี้ค่ะ นะ ก็ ยังไม่ได้ลองใส่อะไรเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะจุของได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นไซส์ regular รู้สึกว่าเขาจะมีแค่ไซส์มินิกับไซส์ regular แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวนินก็จะลองสะพายดูนะคะว่า สำหรับสะพายบนตัวนี้แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็ตอนที่หิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ ถ้าอยากได้อะไร ให้มัน ถ้าอยากได้ให้มันต่ำลงเราก็เลื่อนตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นกระเป๋าที่เรียกว่า compact ดีนะคะ แล้วก็ชอบรุ่นหนังมาก เพราะว่ารุ่นหนังเนี่ยมันดูสวยมากเลย เขาจะมีข้างหน้าด้วย ซิปข้างหน้านะ นี่ เป็นก็บุแบบเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าสำหรับเจ้าใบนี้เนี่ยมันใส่ของได้เยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเขาฟิตอะไรบ้าง สมมุติว่าใช้เรียนที่มหาลัยนะคะ ก็ เด็กมหาลัยต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยต้องมีคอมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอมนะคะ ซึ่งใส่เคสไว้ อันนี้เป็น MacBook Air 13 นิ้วนะคะ ใส่ลงไป เรียบร้อยก็ยังพอเหลือที่ว่างนะ แล้วมันก็มีช่องเล็กๆให้ใส่อะไรด้วย แล้วเดี๋ยวเราลอง พวก สมมติหนังสือนิดหน่อย
อย่างของนี่อย่างเงี้ยต้องจดโน้ตก็จะมีสมุดโน้ตหนึ่งเล่ม ก็ยังโอเคอยู่สบายๆสมมติว่ามีหนังสือเรียนนะคะอีกสองเล่มก็ลองยัดเข้าไปแล้วก็อีกหนึ่งเล่มเป็นหนังสืออ่านนอกเวลานะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองปิดดู ก็ยังรับได้อยู่นะหนักนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะก็ยังเป็นทรงอยู่นะนี่ถ้าใครอยากใส่น้ำนี่แป๊บนึง เรามีน้ำอยู่นะคะเราใส่ไปที่ตรงช่องนี้
ก็มันก็จะดูประมาณว่า อ้วนขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เรียกได้ว่าไซส์ regular นะคะ ก็สามารถที่จะใส่พวกคอมหนังสือโน้ตบุ๊กอะไรได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่นินสั่งมาเหมือนกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่หลายๆคนไม่น่าจะค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ นี่เป็นรุ่น Anello กับ The Emporium นะคะทำด้วยกันเนาะ มาในถุงแบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้มาในถุงซิปหรืออะไรเป็นถุงปกติธรรมดาธรรมดาเนาะห่อไว้ รุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นคนถือมากมายเท่าไหร่ แต่ว่า เน้นชอบอะเห็นแล้วมันดูน่ารักมากนะคะ ก็จะเป็น แท็กเขาอะไรก็มาแบบปกติ แต่ว่าที่เสริมมาด้วยก็จะมีเป็นป้ายของ The Emporium นะคะ มาด้วยแล้วตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 เยนค่ะ ตัวนี้ราคาเท่ากันกับตัวตะกี้นี้เลยนะคะ 48.90 US ดอลลาร์ในเว็บ Anello Direct นะคะ ก็อยู่ที่ 1,712 บาทเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็น Anello ทำร่วมกับ The Emporium ก็จะเป็น Emporium นี่ไม่รู้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร น่าจะเป็นแบบแบรนด์อะไรสักอย่างของญี่ปุ่น ซึ่งนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ต้องลองไป research ดู แต่ว่าตัวนี้สวยมากก็คือตรงนี้นะคะ นี่เป็นผ้ายีน เป็นผ้ายีนปกติ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นผ้าใบปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนหนังสีขาว ซึ่ง สวยมากอะ <laughs> ตัวนี้ก็แบบเห็นปุ๊บก็ชอบเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาดูข้างหลังค่ะ ก็จะเป็นผ้ายีนเนาะ ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสีขาวเนาะ นี่เราดึงตรงนี้ก่อน มีซิปข้างหลังเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นไซส์มินินะคะ นี่ข้างในก็ เข้าไปได้เหมือนกัน ตอนแรกนี่นึกว่ามันเป็นไซส์ regular ซึ่งจริงๆไม่ใช่ มันเป็นไซส์มินิ เพราะว่า ถ้าเราลองเทียบกัน มันไม่ใช่ขนาดเดียวกันเนาะ เห็นไหม แต่ว่าเขามีไซส์เดียวค่ะ ก็คือเป็นไซส์มินิอย่างเดียวเลย ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกันกับตัวตะกี้นี้ แต่ว่ามันจะมีป้ายค่ะ ตรงนี้ข้างในเขียนว่า ป้ายนะคะ The Emporium นะ อยู่ข้างในด้วย ซึ่งก็ดูเล็กกว่าเดิมนิดนึงนะคะ น่าจะใส่คอมไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่า ก็น่าจะใส่ของกระจุกกระจิกได้นิดหน่อย เดี๋ยวนี้ลองใส่พวก แล้วลดขนาดลงไปนิดนึงนะคะ สมมุติว่า
ขี้เกียจเอาไปแค่หนังสือพอนะคะหนังสือนิดหน่อยแล้วก็เอาหนังสืออ่านเล่นไปหนึ่งเล่มนะคะแล้วก็สมมติว่าเราเอา นี่ กล่องดินสอไปหนึ่งอันนะคะพอละไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเยอะ แล้วก็สมมติน้ำหนึ่งขวดน้ำหนึ่งขวดนะคะนี่ลองดู นี่ก็จะฟิตๆนิดนึงมันไม่ค่อยมีนี่มากไม่ค่อยมีสเปซมาก
โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ หลังจากที่เราใส่ของไปเรียบร้อย นะ มันก็จะดูเหมือนฟิตๆแน่นๆขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ของกันนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ คือมันเป็นทั้งผ้ายีนแล้วก็สีขาวแบบนี้ ซึ่งแบบ นี่ก็อีกแหละ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่น่าจะแบบใช้ได้ทุกวัน everyday use มากๆอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เอาตรงๆนินซื้อมา2ใบนินยังไม่เคยใช้เลย เคยแค่เอามาสะพายเล่นๆนะ ไม่เคยใช้จริงๆนะคะ แต่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะบอกประสิทธิภาพได้ว่ามันแบบดีแค่ไหนหรืออะไรยังไงวันนี้มาพรีวิวให้ดูก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยก็คงจะมาบอกอีกทีเนาะว่าใช้แล้วมันให้ความรู้สึกยังไงดำง่ายไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็ นี่คงไม่ได้รีวิวรุ่นผ้าใบให้ดูเพราะว่านี่ไม่ชอบรุ่นผ้าใบดูแล้วไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยมีสีที่แบบถูกใจเท่าไหร่แล้วก็ชอบรุ่นหนังมากกว่านะคะ ก็ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าชอบใบไหนมากกว่านะคะนินก็ชอบทั้งคู่เลยคือใบนี้มันดูเป็นแบบ มันดูเท่มากอะดูสวยดูเท่มากแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะให้ความแบบดูหรูนิดนึงด้วยเพราะมันเป็นแบบหนังตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ หนังแล้วก็เป็นซิปทองอะไรแบบนี้ซึ่งอันเนี้ย ส่วนเนี้ยก็ชอบมากคือมันดูให้ความรู้สึกมันเป็นผู้ใหญ่มากเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ดูแบบดูหรูด้วยอะไรแบบเนี้ย นะคะก็ นะยังไงวันนี้นินก็ต้องจบพรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับนี่กระเป๋า Anello นะคะก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่านินใช้แล้วนินจะลองมารีวิวให้ดูแบบ เต็มๆเนาะว่าใช้แล้วเป็นยังไงก็ยังไงวันนี้นะคะยังไงนินต้องขอตัวไปก่อนแล้วเนาะยังไงอย่าลืมกดติดตามให้นินด้วยนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้นินด้วยนะคะแล้วก็ยังไงอย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ด้วยเนาะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ายังไงวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย